มากับหนุ่มหล่อพี่ธาราเสียงทองค่ะพี่น้องนะคะโอ้ยใส่ชุดสีนี้มาแห้งตลอดเก่าชุดจังได้มาเขากับคนคักเทนะคะคนกะขาว เสือกะเล ขาวเข้ากันนะคะเมื่อนี้รูปรอก็อายเอ้ยนะคะอดใจบ่ได้เกี่ยวไว้สะก่อนพะเนาะเกี่ยวบ่เกี่ยวต่างไผเกี่ยวต่างผู้สาวบ่ระเบิดกันแล้วกันเด้อพร้อมด้วยผู้สาวหวยลาวค่ะผู้สาวหวยลาวเด้อนะคะเกี่ยวให้กันแล้วกันเนาะ มาแล้วคุณลุงคนรูปหล่อ <laughs> มาปีนี้คือเทียงก็เก่าแต่เนาะเนาะคุณลุงเฮานี่เนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะเซลเล่นซื้อเนาะนะอันนี้คุณลุงจารุวรรณค่ะคุณลุงดวง นะคะคุณลุงมาแล้วเหลือคุณป้าเด้อบันนี้เด้อ <laughs> มาลำพี่น้องบ้านพี่น้องเจ้าของ รู้ทางตู้เอาเนาะนะคะขอบคุณคุณลุงดวงนะคะ เหลือคุณป้าเด้อ อันคุณอามันนั่นอยู่ทางใดเนาะเนาะ <laughs> คือเป็นลิลลี่สำเนียงมันนี่คือมันไฟมันมืดไอ พี่ท่าล่าบาพี่น้องหอยลาวอยู่ซ้ายว่าซั่น เหลือพี่ชายน้ำพร้อม พี่จอย ซื้อจอยอยู่ดอกตะวันเนี่ยอื่นใหญ่ใหญ่ เอาละนี่ผู้ฟังเดิมผู้ฟังเดิมกินขมสมพอนางได้ลงมากเจ้าหนนางเมียซิมเจ้าเพียซิมเจ้าเพียพี่ใส่สมมาตานันเดือให้ลงทางไอให้ลงทางไอแขนไก่ละพันเกี่ยวข้าเที่ยวทางก็เห็นกันพันไป พันไปขออภัยเถอะไอเมียเจ้าอยู่ใส มีไปก็เมียน่ะ บอติ บอเด้อผู้สาวให้ลาวเด้อเมียบอท่านในมีพะนะ แมนบ่ล่ะปีนี้บ่ท่านในมีแต่ว่าปีหน้าบ่แน่พะนะ <laughs> ขออภัยเถิดไอ้เมียเจ้าอยู่ใส่ข้าวันใดข้าวันใดเหินนางเมียมามันพี่ปานางอย่างในสั่งเขาตีไว้ของดีร่างลุยเสนามองมนมองมนแต่รถยนต์ขาหลักก็ยังลุยลาเป็นพี่ได้เด่นพี่ได้เด่นเห็นเหลี่ยมลงต่างหาหน้าที่สีสาวปล่อยวางเป็นนาพวกเพเคยสั่งว่ารวมกันนิดหน่อยนิดหน่อยจึงได้ป่าปล่อยห่างไปวางไว้ห่างเอินแสนเบลือนหัวใจเรือล้นแสนเบลือนหัวใจเรือล้นโอ้ละไม่เที่ยงงานให้จางสุนสิ้นหลับใจเคยหวานสุนสิ้นหลับใจเคยหวานโนฟันนานี่จังไม่มีแน่นอนตอนมาบอกขอดงเคยเป็นกูร้องมาบอกขอดงเคยเป็นกูสิขอชูพอหักแต่วันนี้ดังหวานฉันยังละไม่เคยรักเธอฉันยังละไม่เคยรักเธอ หากเจอเราเคยรักกันไรนะจงอย่าสัมพันธ์ไรนะจงอย่าสัมพันธ์ถ้าหากละได้ร่วมกับฉันขอรับปากกันละพี่อย่างแน่นอนขอรับปากกันละพี่อย่างแน่นอนตอนเอาไว้ผู้ตายข้าต่อตอนเอาไว้ผู้ตายข้าต่อคือกี่รอขอบ้านไก่ขันยมใบ ขวัญใจแหละของใครกันนะขวัญใจแหละของใครกันนะนี่ใครมาหรือว่านี่ไม่เอานี่ใครมาหรือว่าริมเวนถ้าหากละจะเนินบัวเป็นถ้าหากจะเนินบัวเป็นจะขอรับเด่นไปแทนแม่คุณจะขอรับเด่นไปแทนแม่คุณคุณเคยได้แค่เรือริมกับบ่ว่าบนเคยได้เรือริมกับบ่ว่าคัดป่ามาคักแทบไปทางน้องว่าเจ เขาเลยทั่วดินแหลมทองมาให้ปองได้ใจแดนนอนถึงเพื่อจะหนีจากจรถ้าได้รวมเรียงหมอนจะขอใส่กรอนประตูหัวใจจะขอใส่กรอนประตูหัวใจตายข้าบัวแล้วแรงข้อการละตายข้าบัวแล้วแรงข้อการปวดตะมันหน้าใบเป็นคนบ่ไหวผู้ลำใบเท่าตัวชีวิตเอาไว้ติดตามต่างดังสองงมมาตกลงเหล่าเสวังแต่ดอมพี่ตกลงเหล่าเสวังแต่ดอมพี่จารุวันสิคันข้ออายเสฟ้าควันตาก่อนละใจรัก ควันตาก่อนละใจรักจริงแอบปิงหูรังจริงนะ สองเราสู่สันรุรามโดดเดินมาชั่วดินและฟ้ามาเป็นควันตาของนางเจิดเอ่ยมาเป็นควันตาของนางเจิดเอ่ยเฮ้ยเป็นห่างหางมาตามสางเฮ้ยเป็นห่างหางมาตามสางนางบ่ตีว่าห่างขันป่าแท้กิเลสขันป่าแท้ อิลี อาเจ้าเนี้ยอ่านโดยหาหมองลงจักหน่อยบันนี้ไอ้หมอแคนราชัน มาแล้วคุณอามาแล้ว แต่ว่าตะเกาอาจจะรู้ว่าหลายหลายคนดิ ก็เห็นพูดเดียวขอบคุณค่ะขอบคุณคุณอานะคะ รับรางวัลสกันไอ้บ่เฝ้าดอกมณีล่ำบานพี่น้อง สังทองลองใจรจนาแสดงว่าเป็น FC ตัวจริง เคยติดตามใน YouTube มาสันว่า ธรรมดาได้เล่นฮอดเฟซบุ๊กคุณได้นะ เคลียร์หน้าเคลียร์หลังแล้วบ่ไปใส่มาใส่ กองจังไหนมาย่างคือยังของเจ้าของแท้ ฮะ แข้งแน่เปียงแข้งแน่เปียงหมอกองได้ละแยกข้าวเครียดไรเด้อ ย่านตะเขาว่าของย่านตึงขึ้นมาทันที เมื่อนี้บรรยากาศดีค่ะพี่น้องปูซาเด้อพี่น้องบ้านใดเนาะ เป็นห่วงญาติว่ามีหม่องนั่ง นั่งนานนี่แล้วมันจังเห็นจอ แต่ว่าอย่านั่งยองยอเด้อไอ้หมอแค้นสิลืมไล่แค้น เชะเชะ อาวันนี้สาก่อนนอหลวงหาจงก่อนหลังลับฟังมันเดินมันเดินละเสดินไปนาเดินไปนาหาก่อนละมันโตบ่ไรรอสักษาสักสละหันนาจนมาได้ยินอย่างหาได้ยินบอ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 นนะบอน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  บอนบอนบอนละบอนบอนน้องบอนบอนน้องบอนบอนน้องแสงทรงนางนี้คือรังผีแม่นสังยัก สั่งอยากป้าก็หัวโนหายเพราะวันเยือตะบองเพชรบองเพชรเหยียดเพื่อเถือขอละพอรินตอนนั้นกันตะรังเดือลวงดึกลวงนั่งไม่กินแม่นรอยเรียมทางไม่แก่ขอยักมันย่อแม่นสอนกาเฮงผู้ผากะละแม่นแตกตือละเคยเรื่องเรื่องเดือดออกนี่เอ้ยเอิงเอ้ยชะเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงกะละเอิงเอ้ยชะเอิงเอ้ยเอิงกะละเอิงเอ้ยเอิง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 เอ้ยยักมันแบกละสนังไม่ขอสิกลัวยานกลัวยานกลัวยาละหันซอแลนนี้ซอลันน่ะไปร้อนในเรนนาซอลันน่ะไปร้อนในเรนนานาจะนวลในเอ่ยเลยละไปนาเลยไปนาเลยไปนาคนละจะหาลำต่อละนอซ้ำนี่สิร้องไว้ว่าเด้อสีนารอนแค้นส่วนไว้ก็ ตอนนั้น นา สดๆในไอ้หมอแคนราชันนะคะ